สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่นิยาย WIN-U Channel นิยายเสียงรายวันที่จะพาท่านผู้ฟังไปเพลิดเพลินกับเรื่องราวในงานเขียนร่วมสมัยของ WIN กันอย่างจุใจ สำหรับวันนี้ The Zinnia ดอกไม้บานในม่านกามา เดินทางมาถึง EP 21 ซึ่งจะเสนอในตอน แอร์บัสถึงกับบนบาน ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังกันได้เลยครับ เจนิดาหันกลับไปกลับมาไม่เห็นจิม แล้วก็ยิ้มเมื่อเห็นเขาเดินกลับเข้ามาจากประตูรั้ว ถือน้ำเปล่ามา4 ขวด แล้วยื่นให้เธอเป็นคนแรก ขอบคุณนะคะพี่จิม รู้ใจเมียจังเลย เจนิดาพูดให้ทุกคนได้ยินจนจิมเขิน ทำเอาอีก2 คน ส่ายหน้าอย่างอิจฉา ปะไปดูข้างบนกัน ประตูหน้าต่างมันปิดหมดก็จะอบอ้าวหน่อยนะคะ เปรมฤดีออกตัวทันทีที่รับน้ำมาจากจิม มองจากด้านล่างความสูงจากพื้นขึ้นไปถึงเพดานราว6 เมตร มีชั้นลอยวิ่งยาวต่อเนื่องเหมือนด้านล่าง อีก3 ชั้นที่เหลือสามารถขึ้นลงได้โดยลิฟต์ แต่ละชั้นซอยเป็นห้องชั้นละ4 ห้อง รวม12 ห้องของแต่ละคูหา นี่เปิดกิจการได้เลยนะเนี่ย แอร์บัสพูดขณะอยู่บนชั้น4กับทุกคน เปรมฤดีพยักหน้าก่อนพาทุกคนเดินขึ้นไป บนบันไดเพื่อดูดาดฟ้าโล่ง แต่มีแนวกำแพงระดับเอวแบ่งตึกทั้งสองคูหาให้แยกจากกัน เจนิดากับแอร์บัสมองจากประตูไม่ได้เดินออกไป เพราะแดดแรงเกินไป แต่จิมเดินไปสำรวจจนทั่วก่อนจะกลับลงมาชั้นล่างพร้อมกัน พี่แอร์บัสชอบไหมคะ เจนิดาถามขณะทุกคนนั่งบนโต๊ะตรงมุมห้อง ชอบนะชอบ แต่ราคาสิน้องเจน หล่อนพูดพร้อมกับมองไปที่เปรมฤดี ถ้าชอบจริงๆพี่ก็จะคิดราคาพิเศษเลยนะ จะเช่าหรือว่าจะซื้อก็ได้ตามแต่สะดวกเลยค่ะ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ เปรมฤดีเห็นเจนนิดาและแอร์บัสยังเงียบอยู่ เอาอย่างนี้นั่งคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่เปรมแวะไปทักทายบ้านข้างๆก่อนเดี๋ยวมานะจ๊ะ หล่อนรู้ว่าควรเปิดโอกาสให้พวกเขาได้ปรึกษากันเป็นการส่วนตัว แอร์บัสรีบเอ่ยขึ้น ถ้าเราได้เป็นเจ้าของที่นี่ก็คงจะดีน่าดูนะน้องเจน เจนนิดาพยักหน้ามองไปที่จิม พี่จิมชอบไหมคะ จิมพยักหน้ารับพร้อมกับบอกความเห็น ก็ชอบนะ แต่มันแพงมากเลยไม่ใช่เหรอ เห็นน้องเจนบอกพี่จิมว่าห้องเราตั้ง6 ล้าน แอร์บัสร่วมฟังอย่างตั้งใจ ถ้ากิจการเราเดินไปได้ดีแค่เดือนเดียวเราก็ซื้อได้แล้วนะคะพี่จิม เจนนิดามองแล้วคิดตาม ถ้าจะเอาจริงๆก็คงต่อแกได้อีก เพราะพี่เปรมบอกว่าราคานั้นมันเป็นราคาตลาด พี่แอร์บัสว่าสักห้องละ4 ล้านแกจะให้เราไหมคะ แอร์บัสคิดตาม ถ้าให้ก็ดีสิ ทำเลดี อยู่ย่านนี้จะเข้าเมืองหรือไปที่ไหนก็ไม่ไกล แถมยังมีรถไฟฟ้าสีม่วงด้วย หรือเราจะขอเช่าแกก่อน เราเอาค่าเช่าห้องมาเช่าที่นี่ ค่าห้องเรา2 คนก็ 30,000 แล้วนะน้องเจน แล้วราคาเช่าล่าสุดที่แกลดให้คนเช่าก็เท่ากัน เจนนิดากำลังใช้ความคิด ก็ดีเหมือนกันนะเราขอเช่าแกก่อน พอได้เงินครบเราก็ซื้อสดแกเลย แต่พี่แอร์บัสเสนอนะเจนไม่กล้าต่อเกรงใจแกจริงๆแอร์บัสพยักหน้าส่วนเจนนิดาหันมามองจิม คิดอะไรอยู่พี่จิมเงียบเชียว จิมยิ้มเขินเมื่อเห็นทั้งสองมองมา พี่กำลังคิดว่าถ้าแม่มาอยู่ แม่ต้องเปิดร้านขายดอกไม้แน่เลย ถ้าแม่อยากทำพี่จิมจะไปซื้อของมาเตรียมไว้ให้เอง พอแม่ตื่นมาก็เปิดร้านได้เลยทุกเช้า เจนิดาเอื้อมแขนไปสอดกับแขนจิม เธอรู้ดีว่า ทุกห้วงความคิดของจิม มีแต่เธอกับแม่เท่านั้น ความคิดของจิมเท่ากับเป็นตัวเร่งในการตัดสินใจของเธอ เอางั้นเอานะพี่แอร์บัส ขอเช่าก่อนเดือนละ 30,000 แล้วเราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ ที่ The Zinnia ก็ให้น้องๆอยู่กันไป แอร์บัสพนมมือขึ้นเหนือหน้าผากแล้วทำปากขมุบขมิบ จนเจนนิดากับจิมแปลกใจ แต่ก็ปล่อยให้หล่อนทำไป สักพักหนึ่งจึงลืมตาขึ้น พี่ขอเจ้าที่เจ้าทาง บอกท่านว่าถ้าเรามีวาสนาก็ขอให้ซื้อได้ในราคาที่ตั้งใจ ให้เจ้าที่ดลใจให้เจ๊เปรมแกใจอ่อนขายให้ถูกๆถ้างานเราเป็นไปตามที่คิดยังไงเราก็ซื้อแกได้ แล้วพี่แอร์บัสจะต่อแกเท่าไหร่ล่ะคะ เจนิดาถามอย่างอยากรู้ความในใจของหุ้นส่วน สักพักเปรมฤดีก็เดินเข้ามาพร้อมกับมีคนถือถาดอาหารตามมาด้วย พี่สั่งก๋วยจั๊บมาเลี้ยงทุกคนค่ะ ร้านนี้อร่อยที่สุดในย่านนี้ ลองทานกันดู นี่ก็จะเที่ยงแล้ว เจ๊ ถ้าเราจะซื้อจริงๆ เจ๊จะคิดเท่าไหร่คะ แอร์บัสเปิดฉากขึ้นทันทีหลังจากดื่มน้ำปิดท้ายอาหารเด็ดมื้อกลางวัน เปรมฤดีปล่อยปากจากหลอดดูดแล้ววางขวดน้ำลงกับโต๊ะ เอาราคาต่ำสุดเลยนะ ราคาย่านนี้ไม่มีอีกแล้ว พี่เปรมคิดที่ห้องละ5.5 ล้าน เจนิดานิ่ง ส่วนแอร์บัสมองหน้าเปรมฤดีอย่างใช้ความคิด แอร์บัสไม่ได้คิดว่าแพงนะเจ๊ แต่มันสูงมากสำหรับเรา และตอนนี้เราก็ไม่มีเงินมากขนาดนั้น เปรมฤดีผงกหน้ามองไปที่ทุกคน แต่กว่าจะพูดอะไร แอร์บัสก็พูดขึ้นอีก เอาตามตรงเลยนะเจ๊ หล่อนตั้งใจฟัง ตอนนี้เรายังไม่มีเงินขนาดนั้น กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะขอเช่าเจ๊ก่อน ถ้ามีเงินก็จะซื้อ ได้ทั้งนั้นจะเช่าก็ได้ พี่เปรมคิดแค่ 30,000 เฉพาะช่วงนี้นะ ถ้าสถานการณ์เข้าที่ก็ขอคิดราคาเท่าเดิมคือ 60,000 ส่วนราคาซื้อน่ะ เจ๊แอร์บัสกับน้องเจนมีราคาในใจอยู่เท่าไหร่ล่ะ ถ้าลงมาอีกนิดพี่เปรมรับได้ก็จะขาย เราคุยกันง่ายๆ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้ ถ้ามีเวลาวันหลังก็ลองมาสอบถามราคาย่านนี้ดู หรือจะดูจากเน็ตก็ได้ค่ะ รับรองว่าราคาของพี่เปรมไม่มีใครขายก็แล้วกัน เจนิดาเห็นแอร์บัสนำร่องไปก่อนแล้ว เธอจึงตัดสินใจเอ่ยขึ้นบ้าง พี่เปรมคะ เจนกับพี่แอร์บัสรู้ค่ะว่าไม่แพง แต่เจนมีราคาในใจแค่ห้องละ4 ล้าน แล้วก็จะซื้อตอนมีเงินพร้อมแบบซื้อสดเลยค่ะ ไม่อยากมีภาระระยะยาว แต่ระหว่างนี้ก็จะขอเช่าในราคา 30,000 ตามที่พี่เปรมว่า แต่ขอสัก6 เดือนนะคะ ต่อไปถ้าไม่มีโควิดแล้ว เศรษฐกิจเข้าที่ถ้าเราสู้ไหวก็จะสู้ค่ะ เจนิดาร่ายยาว คิดว่าพูดออกไปตรงๆเลยน่าจะดีกว่า ข้อมูลทั้งหมดก็จะได้เคลียร์กันไปเลย เปรมฤดีนั่งเงียบอย่างใช้ความคิด เธอยกมือห้ามแอร์บัสที่กำลังจะพูดเสริม เปรมใช้ความคิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ในใจมันกำลังต่อสู้กันอยู่ ระหว่างมิตรภาพกับราคาตลาด คำพูดของเปรมฤดีบ่งบอกให้ทุกคนรู้ว่า หล่อนกำลังคิดในประเด็นการขายเพียงเรื่องเดียว จิมจึงถือโอกาสลุกขึ้น เดินออกไปด้านนอก ลัดเลาะสำรวจไปทางด้านหลังของอาคาร หลังจากผ่านไปพักหนึ่ง เอาอย่างนี้นะเจ๊น้องเจน หล่อนมองหน้าคนทั้งสองคนด้วยแววตาจริงจัง ถ้าจะเอาจริงๆพี่เปรมลดให้แบบขาดตัวเลยนะ ทั้งหมดเลยนะอาคารพร้อมที่ดิน10 ล้าน แอร์บัสใจสั่นระลิก เจนนิดามองหน้าหล่อนอย่างมีความหมาย ขออีกคำเดียวเจ๊อีกคำเดียวเท่านั้น แอร์บัสน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยแม้จะพยายามเก็บอาการ ส่วนเปรมฤดีส่ายหน้าอย่างเคร่งเครียด คุณแอร์บัสน้องเจน ต้องเข้าใจนะคะมันถูกมากแล้ว ยิ่งถ้าเศรษฐกิจบูมราคานี้ไม่มีใครขายแน่นอน ถึงตอนนี้ก็เหอะ รอบๆนี้บอกได้เลยว่าทั้งอาคารพื้นที่ขนาดนี้ต้องมี15 ล้านเป็นอย่างต่ำ ถึงอย่างนั้นหล่อนก็นิ่งใช้ความคิดอย่างหนัก อันที่จริง10 ล้านนี่มันก็สุดๆแล้วนะ หล่อนพูดเหมือนบ่น เจนิดาจึงเอื้อม ไปจับมือหล่อนไว้ ไม่ต้องคิดมากนะคะพี่เปรมขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายค่ะ เอาไว้ขายให้คนที่พร้อมก็แล้วกัน แต่เจนจะขอเช่าก่อน พี่เปรมคิดราคาตามนั้นนะคะ เปรมฤดีเงยหน้า แล้วพยักหน้าให้เธอช้าๆ คิดตามนั้นไม่มีปัญหา 30,000 สำหรับทั้งหมด แล้วก็จะยืนราคาให้ใน6 เดือนนี้ ถ้าภาวะมันยังไม่กระเตื้องขึ้นก็คิดเท่านี้ แต่ถ้ามันดีขึ้นพี่เปรมก็ขอปรับไปเท่าเดิมจากที่เคยให้เขาเช่า 60,000 นะคะ เจนนิดายิ้ม เธอไม่ต้องการต่อรองอีกแล้วเพราะไม่อยากให้เปรมฤดีอึดอัดใจ ขณะที่หล่อนยังคงมองหน้าแอร์บัสและเจนนิดาสลับไปมา จริงๆแล้วพี่เปรมก็อยากขาย บอกตามตรงถ้าเอาไว้ก็ต้องปรับปรุงซ่อมแซมเป็นภาระ ลูกพี่สองคนเขาก็ไม่เอา กลับมาจากเมืองนอกก็ทำงานห้องแอร์ ไม่มีใครอยากมาทำมาค้าขายผัวก็ไม่อยู่แล้ว ถึงตรงนี้ยังคาอยู่ บอกตามตรงก็เป็นภาระอยู่พอสมควร หล่อนมองหน้าทั้งสองอย่างจริงจังเหมือนเดิม ขอราคาเท่าที่บอกไม่ได้หรือคะเจ๊แอร์บัส10 ล้านเองไม่แพงจริงๆ แอร์บัสหัวเราะเบาๆแล้วแกล้งจ้องหน้า10 ล้านเองเนี่ยนะคะเจ๊เปรม พูดยังกับเงิน10 บาท เปรมฤดียิ้มตามแบบเจือนๆแล้วที่เจ๊แอร์บัสบอกขออีกคำน่ะเจ๊จะขอเท่าไหร่เอาว่ามาเลยดีกว่าเปรมจะได้คิดให้เคลียร์ไปเลยเหนื่อยแล้วนะคะ เจนนิดาหัวเราะกับดวงตาประหลับประเหลือกของแก แอร์บัสจึงพยักหน้าไปทางเจนนิดา ขอตัวเลขสวยๆได้ไหมครับพี่เปรมถ้าได้เจนก็เอา เจนจะหุ้นกับพี่แอร์บัสคนละครึ่ง เปรมฤดีรู้ทันทีว่าตัวเลขสวยๆเป็นเงินเท่าไหร่ พอดีจิมเดินกลับเข้ามาเปรมฤดีจึงอยากเปลี่ยนอารมณ์ที่ตึงเครียด เอาอย่างนี้ไหมจะต่อเท่าไหร่ก็ได้ แต่ให้พี่จิมอยู่กับพี่เปรมอย่างน้อย6 เดือน เร็วกว่าคำพูด เจนนิดารีบตีแขนเปรมฤดีทันที พูดอะไรอย่างนั้นครับพี่เปรมไม่ได้เลยไม่ได้เลยเท่าไหร่ก็ไม่ได้ พี่จิมของเจนห้ามใครยุ่งเด็ดขาดนะคะ ทำเอาทุกคนหัวเราะกันเสียงดัง จิมเห็นท่าทางของเจนนิดาก็ยืนยิ้มตามไปด้วยบรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ก็ดูเอาสิคะ ที่ของรักของหวงของตัวยังไม่ยอมให้เปลี่ยนมือ ที่ของพี่ยังกลับจะกินเลือดกินเนื้อเลยเชียว เปรมฤดีแกล้งประชดไกลๆพี่เปรม เจนรู้ว่าพี่เปรมอึดอัดใจยังซื้อขายกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรละค่ะ เจนก็ขอเช่าไปก่อนก็แล้วกันนะคะ เปรมฤดีพยักหน้าช้าๆอารมณ์นึกคิดกลับมาสู่โหมดเดิม พี่เปรมไปคิดก่อนก็ได้นะคะแต่ตอนนี้เรากลับกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะต้องไปเคลียร์เงินให้น้องๆด้วย พูดจบพร้อมกับลุกขึ้น แอร์บัสลุกตามส่วนเปรมฤดีกำลังขยับก้น แต่ก็กลับนั่งลงไปตามเดิม อ้าวน้องเจนเจ๊อาบัส9 ล้านจบค่าโอนคนละครึ่งเลขสวยแล้ว ถ้าไม่เอาพี่เปรมก็ต้องถอดใจจริงๆค่ะ เจนิดากับแอร์บัสกลับลงไปนั่งอีกทันที แอร์บัสยื่นมือไปจับแขนเปรมฤดี โอเคค่ะเจ๊9 ล้าน แอร์บัสตกลง นี่ยังไม่ได้กำหนดตัวเลขชัดๆกับน้องเจนด้วยซ้ำไป ก็กะว่าจะลองต่อเจ๊ดู ถ้าเป็นตัวเลขนี้แล้วงานเราเดินตามแผนได้เดือน2 เดือนนี้เราจ่ายสดให้เจ๊ได้เลย หรือว่ายังไงคะน้องเจน เจนนิดาพยักหน้า ค่ะพี่เปรม เจนคิดว่าหลังจากเดือนหน้าไปแล้วถ้าไม่มีปัญหาก็คงซื้อได้ แต่เรื่องเช่าเราจะเช่าก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ให้แม่มาอยู่ที่นี่แล้วเจนกับพี่แอร์บัสกับพี่จิมก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วย ห้องของเจนกับพี่แอร์บัสจะคืนแค่ห้องเดียว เหลืออีกห้องเอาไว้ก่อนเพราะเราจะต้องใช้เป็นพื้นที่ทำงานระหว่างวัน พี่เปรมโอเคใช่ไหมคะ เจนนิดาร่ายยาวเปรมฤดีพยักหน้าก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างหวาดๆพี่คิดว่าน้องเจนคงไม่เอาน้องๆย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ เพราะถ้าอย่างนั้นพี่เปรมก็คงขาดรายได้ไปอีกหลายห้องเลย เจนนิดารีบส่ายหน้าทันทีไม่หรอกค่ะน้องๆก็อยู่ตามเดิม ค่าเช่าพี่เปรมก็ยังได้เหมือนเดิมมันก็จริงที่นี่มีห้องต้อง24ห้อง ถ้าเราย้ายมาก็ประหยัดไปเยอะ แต่ก็เกรงใจพี่เปรมนะคะ เปรมฤดีจับแขนเจนิดาไว้ก่อนจะบีบมือเธออย่างมีน้ำหนัก ขอบคุณมากน้องเจนเจ๊แอร์บัส ก็เอาตามนี้ ระหว่างเดือนนี้เช่าไปก่อนพี่เปรมไม่คิดล่วงหน้าจ่าย 30,000 แล้วเข้าอยู่เลย พอซื้อได้ก็จบกัน เจนิดายกมือไหว้เปรมฤดีด้วยความจริงใจแอร์บัสก็ทำตาม ขอบคุณพี่เปรมมากนะคะแล้วพี่เปรมจะคิดค่ามัดจำเท่าไหร่คะ เจนิดาถามขึ้นเปรมฤดีส่ายหน้า ไม่คิดค่ะเรื่องค่ามัดจำเนี่ย แต่พี่เปรมบอกก่อนนะคะเผื่อไว้เท่านั้นเอง ระหว่างนี้ถ้ามีคนมาขอซื้อพี่เปรมในราคาที่พี่พอใจก็จะขายออกไปนะคะ บอกไว้ก่อนเพราะว่าถ้าขายให้คนอื่นก็ได้ราคามากกว่านี้อีกหลายล้าน พี่ก็ต้องเอาเงินไว้ก่อนนะคะ แอร์บัสได้ยินอย่างนั้นก็ส่ายหน้าเอาอย่างนี้แล้วกันเจ๊ แอร์บัสจะวางมัดจำไว้ 20,000 ภายใน3 เดือนนี้ถ้าซื้อไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน เจ๊ก็ขายคนอื่นไป แต่แอร์บัสขอทำสัญญาวางมัดจำไว้ด้วยนะคะ เปรมฤดีพยักหน้าก็ได้ค่ะถ้าจะเอาอย่างนั้น ก็ดีค่ะมันเป็นหลักฐาน ถ้าวางมัดจำก็ควรทำสัญญาไว้ ค่ะ งั้นแอร์บัสจะทำสัญญาทั้งสัญญาเช่าและสัญญาจะซื้อจะขาย เดี๋ยวกลับไปก็จะเอาเงินให้นะคะพี่เปรม พรุ่งนี้เราก็ย้ายของบางส่วนมาได้เลยเนอะน้องเจนพี่จิม ทั้งสองพยักหน้า ราวกับกำลังจะเป็นเจ้าของ The Zinnia ดอกไม้บานในม่านกามา EP 21 ได้จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน EP 22 ตอนปัญหาใหม่จากน้องมิ้ง รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ